Check start record.
สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆในช่องเพื่อนไอทีนะครับที่ให้การ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปทำอะไรต่อมีอะไรนะครับ ผมจันทวรเพื่อนไอทีนะครับ มาในวันนี้นะครับ ก็จะ มาเกี่ยวกับ REAPER อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปรู้จักนะครับ กับการทำ shortcut ให้ปลั๊กอินที่เราใช้บ่อย ใน REAPER นะครับ บางที เราอาจจะใช้ ปลั๊กอินตัวนี้บ่อยๆ และไม่อยากจะ ไป add คือไม่อยากจะใช้ขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับก็คือตามธรรมดาแล้วนะครับ เรา จะต้อง อาเลื่อนไปหา track นะครับสมมติว่าผมอยากจะปรับ จูนเสียง ผมก็เลื่อนไปหาเสียงที่ผมผมต้องการจูนแล้วก็กดตัว F อ่าแล้วก็ไปหาเอฟเฟกต์ต่างๆใช่ไหมครับ จะดีไหมถ้าเรา สามารถทำ shortcut เอาไว้ เผื่อเราจะใช้งานเราก็เรียก เขามาใช้ได้ทันทีนะครับ พร้อมแล้วไปรู้จักวิธีกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ อ่ะก็ <coughs> ผมกดตัว M ไปที่ Desktop ก่อนนะครับอืม
Desktop is this
ผมก็ไปหา REAPER นะครับ
Recycle REAPER เปิด F หก
ผมใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ แน่นอนครับ Windows สิบเอ็ด ไม่มี สามสิบสอง นะครับ ก็ Enter เข้าไปครับ
Reaper Reaper V เจ็ดจุดหนึ่งสี่ Register to Windows
ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งสี่ แล้วนะครับแต่ ไม่รู้ว่าจะมีอัปเดต ตอนไหนนะครับ ไม่ได้ไปตรวจดูนะครับว่ามีเวอร์ชันใหม่มาหรือยังแต่เวอร์ชันณ ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ อ่ะก็ ตอนนี้นะครับ ก็จะ สร้าง track ก่อนนะครับสมมติว่าผมสร้าง track ขึ้นนะครับ
Tab Edit Blank
ใส่ชื่อว่า song นะครับ อ่า
Ten หนึ่งสอง
อ่า song
บาหนึ่งบีหนึ่งศูนย์
อ่าปกติแล้วนะครับ อ่าเราจะไป หาสิ่งที่เราจะเอามาจูนนะครับ เสียงก็ต้องกดตัว
หนึ่งสอง
F
F F two หนึ่งสอง dialog filter
อ่านะครับ แล้วก็แท็บ ไป
Clear filter button add button cancel button preview P M O E soft
อ่านะครับอ่าไปหา Melodyne อะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะครับ
Unset หนึ่งสอง
แต่ตอนนี้จะมาพาสร้าง shortcut นะครับ สมมติว่าผมจะเอา Melodyne นะครับ ที่จะเอามาจูนเสียง song ตัวนี้นะครับ
หนึ่งสอง
ผมก็กดตัว F ไปเหมือนกันนะ ครับ
F F two หนึ่งสอง dialog filter
อ่าขั้นแรกให้เพื่อนๆหาปลั๊กอินที่เพื่อนๆต้องการที่จะสร้าง shortcut นะครับ ซึ่งจะไปหาอย่างไรนั้นนะครับ คนที่จะมาฟังบทเรียนบทนี้นะครับ ก็คงต้องรู้จัก REAPER ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ ผมก็จะไม่ลงลึกนะครับ เอาผมเอาเป็นว่า ให้เราไปหาปลั๊กอินที่เราต้องการสร้าง shortcut ก็แล้วกันนะครับ ผมจะไปหา Melodyne นะครับ
Clear add button cancel preview หนึ่งเมโลได้หนึ่ง off หนึ่ง
อ่า ผมเจอแล้วนะครับ <coughs> เจเจอ Melodyne นะครับ ทีนี้ ผมต้องการที่จะสร้าง shortcut เอาไว้นะครับ อ่า เพื่อว่าต้องการจะใช้ครั้งหน้านะครับ ผมก็กดแอปพลิเคชันนะครับ ให้เลื่อนลูกศรหา Melodyne ก่อนนะครับ แล้วก็กดแอปพลิเคชัน ขึ้นมา
Context menu
เมื่อกดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วให้เราเลื่อนหาคำว่า create shortcut นะครับ
Add to add to add to insert rename create shortcut C
นี่ครับ จากนั้น enter นะครับ
Keyboard set mid set input dialog shortcut colon edit C D E P off control greater greater
จากนั้นแล้วแต่เลยนะครับ ให้เราสร้าง shortcut จะเป็น Control M อะไรต่างๆ แต่ต้องไม่ให้ซ้ำกับ shortcut ที่เขามีไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปสร้าง shortcut ตรงนี้ เราก็จะต้องอาศึกษามาเป็นอย่างดีในระดับหนึ่งนะครับ พยายามกด R Alternate Control R เออ อันนี้เป็นเป็นการ render นี่หว่า อันนี้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปทำ Alternate Control R ก็จะไปซ้ำกับที่เราจะไป render นะครับ ให้เรากด shortcut เล่นๆก่อนนะครับ อันนี้คำแนะนำของผมนะครับ ลองกดก่อน ถ้ามันไม่มีอะไรก็เอา shortcut อันนั้นแหละไปสร้างนะครับ ส่วนผมผมได้กดมาดีแล้วนะครับ Control Alternate M นะครับ อันนี้น่าจะไม่มี shortcut อะไรนะครับ ผมก็กด Control Alternate M
Selection remove
อลอง insert tab ฟังดู
Edit focus control Alt M
อ่านะครับ Control Alt M สรุปว่าได้นะครับ ก็แท็บไปโอเคเลย
S O K button F X ทู หนึ่งสองดาวฟิลเตอร์คอนหนึ่งหนึ่งโนได้หนึ่ง off หนึ่ง
อ่าเรียบร้อยนะครับ
โนได้ไอคอนโฟกัสสี่หนึ่ง off หนึ่ง
อ่าถ้าเกิดเขาถามก็ให้ตอบโอเคไปนะครับ อันนี้ของผมเขาไม่ถามนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ผมลองปิด
Unsave project REAPER
กด escape ออกมาอ่า
หนึ่งสอง
escape ออกมาดูนะครับ ทีนี้
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ทีนี้ผมมี song อยู่นะครับ
หนึ่งสอง
หนึ่ง track นะครับ ก็คือ song นะครับ ผมต้องการจะเรียก Melodyne มาจูนนะครับ ให้กับ song นะครับแทนที่เราจะกด F ไปหาไปหา add เอาปลั๊กอินต่างๆนะครับ ให้เรากด Alternate Control M มาเลยครับปึ๊บอ่า
F X โคนแทหนึ่งสองหนึ่ง V P สามโคนโนไดเบอร์ P M O U หนึ่ง
มาแล้วนะครับ
off หนึ่ง
มาแล้วนะครับ จากนั้นก็กด เอฟ หก นะครับ
Windows
เพื่อจูนได้เลยนะครับอ่าก็จะง่ายนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เราสามารถไปปรับใช้งานได้นะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะเรียก Reverb ขึ้นมานะครับ ต้องการที่จะเรียกปลั๊กอิน Delay ขึ้นมา ก็ให้เราไปหาปลั๊กอินที่ Reverb หรือว่า Delay นะครับ ตามที่เราพอใจ จากนั้นก็สร้าง shortcut ให้เขานะครับ แล้วก็เรียกมาแบบง่ายๆนะครับ อันนี้น่าจะดีนะครับ
Repeat on.
นะ
Repeat off.
นะถ้าเกิด Ctrl R มันก็เป็น repeat อะไรต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ Ctrl Alternate R
Render to file
ก็ render ไฟล์นะครับ
Unset.
อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ Ctrl
Metronome on.
อ่า Ctrl Shift M ก็ Metronome นะครับ
Metronome off.
เพราะฉะนั้นเราต้องหา shortcut นะครับ ที่คิดว่ากดแล้วไม่มีอะไรนะครับ กดแล้วมันไม่มีผลกระทบต่อ REAPER ของเรานะครับ เมื่อหาได้แล้วค่อยไปสร้าง shortcut ตามนี้นะครับผมขอปิดออกก่อนนะครับ
REAPER three no but test desktop is off off.
อันนี้ก็คือวิธีที่จะสร้าง shortcut ให้กับปลั๊กอินที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ได้อย่างง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไป add ไม่ต้องไปเคลียร์ไม่ต้องไปค้นหาให้ยุ่งยากนะครับ เพียงแต่เราทำครั้งแรกจบนะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษาไปทำกันดูนะครับ วันนี้ขอให้มีความสุขกับการเล่นสงกรานต์นะครับ
Start.
สำหรับ
Stop.
ผมนะครับจันทบอลเพื่อนไอทีนะครับ ก็อาจจะไปเหมือนกันนะครับ ไป หา เที่ยวหาอะไรตามภาษาสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ เกี่ยวกับ การเล่นสงกรานต์ในวันนี้นะครับ หวังว่าบทเรียนนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับ คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือในช่วงนี้นะครับ ก็ จะมีคลิปนะครับ หลังจาก หลังสงกรานต์ไปแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ ผม จันทวรเพื่อนไอทีก็ไปแล้วนะครับ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพและเงินทอง มีใช้อย่าได้ขาดนะครับ ในวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ผมจันทวรเพื่อนไอที